ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ร้อนมาก เป็นลมค่ะ ไม่ได้ซ้อมเลย
แต่ว่าไหวอยู่
ค่ะสีมือจะเป็นแบงค์ที่ทำ
ได้
เอาเรื่องอยู่
ผมวิ่งหาคู่มาสองปียังไม่ได้เลยครับ
สวัสดีคุณผู้ชมครับวิ่งเลย อี พี นี้นะครับผมอยู่ที่งานวิ่งด้วยกัน Run with Love สอง นะครับผม งานนี้ก็คือจัดขึ้นในอำเภอเล็กๆของเรานะครับน่ารักมากๆมีซุ้มมีอะไรบูธเยอะแยะไปหมดเลยครับเดี๋ยวพาไปชมครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นบูธวัดความดันนะครับเพื่อป้องกัน อาการสโตรกระหว่างวิ่งนะครับมาตรวจกันก่อน บูธนี้นะครับเอารองเท้าเก่ามาแลกรองเท้าใหม่น่ารักมากๆเลยครับโอ้โห ดีงามมากเลยอ่ะนี่ มีรองเท้าเก่าๆก็มาแลกเป็นของใหม่ได้เลยฟรีด้วยใช่ไหมครับฟรีด้วยใช่ไหมครับโอ้โห สุดยอดจริงๆเลยตรงนี้นะครับเป็นบูธตอบคำถามสุขภาพครับแล้วก็จะมีของรางวัลให้ไปเลย
อาจจะเป็น
ตรงนี้นะครับเป็นบูธที่กำลังเตรียมของว่างให้นักวิ่งนะครับเป็นผลไม้ต่างๆอาหารไม่ขาดแน่นอนงานนี้ ปล่อยตัวไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะขี่มอเตอร์ไซค์ตามนะครับวันนี้ไม่ได้วิ่งนะครับผมวันนี้มาถ่ายรูปอย่างเดียวนะฮะ โอ้คนเยอะมากเลย
คุณผู้ชมครับหลังจากจุดนี้ไปครับผมก็รีบที่จะ ไปติดตั้งอุปกรณ์ในการถ่ายภาพนะครับเพราะว่านักวิ่งวิ่งกันเร็วมากจริงเลยครับ อาจจะถ่ายไม่ครบทุกท่านต้องขออภัยด้วยครับสำหรับนักวิ่งที่จะไปชมหรือดาวน์โหลดภาพก็ไปตามที่ description ได้เลยนะครับ รับชมกันต่อเลยครับผม
เป็นไงบ้างครับ
ก็สนุกมากครับเพราะว่าวิ่งตามหลังไอ้พวกนี้ตายเลยครับมันหายไปเลยแป๊บเดียว ครับเดี๋ยวปีหน้าปีหน้าผมมามีคู่ด้วยสองปีแล้วไม่มีคู่ครับวิ่งสองปีแล้ว
ผมวิ่งหาคู่มาสองปียังไม่ได้เลยครับน่าสงสาร
ช่วงนี้ เดี๋ยวเต้นเสร็จปุ๊บเราเต็มที่
สนุกดีครับ ก็อยากให้มีกิจกรรมนี้
บอกรักแฟนก็บอกรักได้เลย
ทุกปีครับ
ใครที่ยังไม่มีคู่ก็อยากจะบอก
เอ๊ะไปครับเหนื่อยมากเลยครับ
โอเคครับโอเค โอเคที่แปลว่าไม่โอเคใช่ไหม
ได้ครับ
เรามี
พอได้ครับ
พอได้
เอาเรื่องอยู่
เอาเรื่องอยู่
เบาๆครับเบา
เรามีแจกรางวัลเมื่อจะเป็นแบงค์ที่ทำจากผ้าฝ้ายอันนี้ซักได้ บ้านสวนมะนาวนะฮะแล้วก็
แค่ก็บอกเองปิดกระชับมากค่ะ
อันนี้เป็นไก่
สนุกดีค่ะ ดีมากฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลสนุกค่ะ
ร้านหมูสะเต๊ะอร่อยอร่อยนะครับ
สนุกมากค่ะ
ดีไหมฮะสีเหลืองสี่สิบสามมาเลย
สีเหลือง
สลับติดเลยครับเอาคนที่อยู่แล้วกัน
ชาวไททันเป็นไงบ้าง
สีเหลือง
สีเหลืองสามสิบห้า
ค่ะสีเหลืองสามสิบห้า
สบายมากสบายมากครับ
ต่อไป
แข็งแรงอยู่แล้ว
ห้าเหลืองค่ะ
ห้าสิบเก้าสีเหลืองมีไหมฮะ
สายแข็งสายแข็ง
เหนื่อยค่ะแต่ว่าไหวอยู่ครบห้ากิโล
วิ่งหอบเลย
ต่อไปสีขาว
เหนื่อยค่ะ
มาแล้วมาแล้วมิวสิก
ดูจากชุดนะฮะ
เป็นไง
นี่
ไม่พร้อม
ถุงเท้าชอบมาก
สีชมพู
เหนื่อยค่ะ
จะไปฮะช่วงนี้โยก
ห่างหายไปนานค่ะไม่ได้ซ้อมเลย
ก็สนุกดีครับผมอ่าพอวิ่งได้อยู่
ได้ได้กำลังดีครับอ๋อมันก็มีได้ออกกำลังกายแล้วก็มีมีเพื่อน
ไปวิ่งในหน่วย
เยอะดีครับ
ไปวิ่งในหน่วย
เยอะวิ่งในหน่วยนะครับ
สนุกจัง
สีชมพูครั้งที่สามครับเปลี่ยนเลยฮะ สีเขียว
ร้อนมาก
หนึ่งสามสามแชร์
เหนื่อยน้อยเหนื่อยมากกว่าตอนเก้าโลอีกอะเก้าโลอากาศมันเย็นไง
โอ้โหนี่ฮะเจ้าของร้านฮอมาเองฮะ
มีแต่รอยยิ้มใช่ไหมครับ
ยี่สิบหนึ่งสีขาว
สนุกครับสนุก
ยี่
สิบเอ็ด
สนุกค่ะ
เอ้าสีเหลืองอีกแล้วไปเลยเก้า
วิ่ง
สนุกดีค่ะสนุกดีค่ะ
ได้วิ่งใช่ไหมฮะโอ้เก่งมากเลยครับ
จะได้รับเก้าสิบ
แน่นอนห้ากิโลเต็ม
โอ้โหสุดยอดเลยยังแข็งแรงอยู่
ครับผม
แข็งแรงทั้งทีม
สีเหลืองเก้าสิบสี่ครับ
เหนื่อยครับเหนื่อย
เหนื่อยมากเลยครับ
จะเป็นลมค่ะ เหนื่อยมาก
โอ้โหแม่คน
ทีหลังก็ซ้อมเยอะ
มีคู่ยังกันหนู
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับวิ่งวันนี้
โคตรเหนื่อย
โคตรเหนื่อย นี่แหละครับนักวิ่งนักวิ่งนักวิ่ง
อันนี้เบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
อ๋อเขาจะใจคนแรกเลยเหรอ
ไม่ถึงไม่
อ๋อ
ก็ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับงานวันนี้นะคะวิ่งด้วยกัน Run with Love นะคะครั้งที่สองนะคะจัดที่อำเภอบ่อไร่นะคะซึ่งเราจัดเป็นประจำพยายามจะจัดทุกปีนะคะเพื่อจุดประสงค์หลักๆเนี่ยคือเพื่อให้ทุกคนออกกำลังกายด้วยกันนะคะเป็นระยะเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะเป็นงานเล็กๆเหมือนกันนะคะ ที่เราพยายามจะจัดให้มันอบอุ่นนะคะแล้วก็เป็นการเชิญชวนนะคะสำหรับ คนที่เริ่มออกกำลังกายนะคะให้มาออกกำลังกายด้วยกันนะคะโดยโดยใช้วันนี้วันแห่งความรักนะคะเป็นสื่อเนาะ กิจกรรมในงานวันนี้ก็ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับผู้สนับสนุนนะคะหลายๆอย่างนะคะของรางวัลนะคะไม่ว่าจะจากร้านบิงซูพิซซ่าเตาถ่านนะคะซอยคาเฟ่นะคะบาริสต้านะคะร้านวีระยานยนต์นะคะให้ส้มมานะคะบ่อไร่วินเทจรีสอร์ทนะคะที่สนับสนุนเป็นสปอนเซอร์หนึ่งร้อยขวดนะคะขนมครกของป้าน้อยนะคะ ดีใจมากที่ที่งานเล็กแต่ว่าเริ่มมี เริ่มมีผู้สนับสนุนเยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะ ในทุกๆงานนะคะ อ่าขอบคุณอย่างยิ่งนะคะ แล้วก็วันนี้ที่เป็นการเซอร์ไพรส์อีกงานหนึ่งก็คือ เอ่อกลุ่มพลังเอ่อคนรักชาวบ่อไร่นะคะ ที่เอารองเท้ามาแจกให้น้องๆนะคะ เจอกันปีหน้านะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับผู้เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้อ่ะอีกครั้งหนึ่งค่ะลืมขอบคุณนปคด้วยนะคะ ที่ให้ใช้สถานที่นะคะ ไปวิ่งได้นะคะที่นปคนะคะ อากาศดีมากๆวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับ ปิดรายการเพียงเท่านี้เลยนะครับ ซ้อมไปเลยนะครับ เดี๋ยวจะมีเรื่อยๆนะครับผม สวัสดีครับ ครับ
อาหารเด่นอาหารดังนะฮะก็เอ่อ
เอาหนีกล้องกันหมดเลย
จากร้านไทเกอร์พิซซ่า
มีอะไรมีอะไรจะบอกท่านผู้ชมไหมปีหน้าจะมาวิ่งด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีครับ
โอ้โหกินอย่างเดียวเลยโอ้โห